การ Set up Torque Steering Angle ของ Toyota Alphard ปี สองพันแปด เครื่องยนต์ สอง เอ แซด นะครับ โดยใช้ ScanPad นะครับ ก่อนอื่นเข้ามาหารุ่นรถให้เจอก่อนนะครับ พอเจอแล้วก็เข้า อี เอ็ม พี เอส นะครับ จากนั้นก็เข้ามาที่ Special Function ครับ คลิกเข้าไปดูนะครับ ตอนนี้ก็ให้ถามก่อนเลยทุกอัน Special Function มีอะไรบ้างเลือก All Special นะครับ จากนั้นก็คลิกโอเคครับ รอสักครู่หนึ่งก็จะขึ้นมา Torque Sensor Adjustment นะครับ ใช้อันนี้นะครับ ครับ อันนี้ก็เขาก็บอกเงื่อนไขว่าคุณไปทำอะไรมาบ้าง เช่นเปลี่ยน E อี เอ็ม พี เอส อี ซี ยู Steering Wheel พวงมาลัยไฟฟ้า Tilt Steering Column ก็คือการยกการการการที่จะปรับมุมของแกนพวงมาลัยนะครับ แล้วก็ Steering Gear Assembly ก็คือชุด rack พวงมาลัย อันนี้คุณให้ทำอะไรมันคุณก็ตอบโอเคครับ จากนั้นเครื่องก็จะถามว่าเอ่อ อี ซี ยู ได้เปลี่ยนไหม Steering Gear เอ่อก็คือชุด rack นะครับ แล้วก็มันจะมีอาการเลี้ยวซ้ายและขวาด้วยแรงที่ไม่เท่ากันใช่ไหม ใช่ครับ โอเคครับ confirm ว่าเอ่อรถยนต์ได้จอดนะครับ ignition switch is on ready ก็คือเอ่อเครื่องยนต์รถรถยนต์จอดอยู่ ignition on ฮะตอนนี้เครื่องยนต์ติดอยู่ จากนั้นก็กดโอเคครับ ก็ดูนะครับ อันนี้ก็ก็จะสั่งนะครับเอ่อ turn ignition switch off and on ก็คือดับเครื่องครับ ครับ แล้วก็ on นะครับหนึ่งอันนี้เนื่องจากมันเป็น smart key ครับ ก็ต้องกดสองที ตอนนี้ on แล้ว then press OK นะครับ กดโอเคครับ จากนั้นก็ยืนยันว่าเอ่อไฟ steer ไฟพวงมาลัยไฟฟ้าติดนะครับ ถ่ายตรงนี้ครับ รูปนี้ครับ อ่า โอเค มองเห็นว่าไฟตรงนี้ติดนะครับ ก็กดโอเคครับ โอเคครับ จากนั้นก็ก็จะบอกว่าอันนี้เอ่อ confirm steering wheel is center ก็ยืนยันว่าพวงมาลัยอยู่ตรงกลางครับ ระหว่างนี้ไม่ต้องไปทำอะไรมันครับ โอเคครับ ตอนนี้เครื่องให้รออยู่ ตอนนี้สวิตช์เปิด on ไว้นะครับครับ ระหว่างนี้เครื่องกำลังสื่อสารกัน ตอนนี้ระบบจะสั่งให้เราทำไงครับ ข้อ เจ็ดจุดหนึ่ง นี่บอกว่าให้หมุนพวงมาลัยอยู่ที่ตำแหน่งกลางตอนนี้อยู่ตำแหน่งกลางแล้ว ข้อสองบอกว่าเลี้ยวไปข้างใดข้างหนึ่งก็ได้ สี่สิบห้า องศา อันนี้เลี้ยวละ แล้วก็กลับมาที่ศูนย์กลางครับ จากนั้นก็เลี้ยวอีกข้างหนึ่ง สี่สิบห้า องศาครับ แล้วก็กลับมาที่ศูนย์กลางปุ๊บครับ แค่นี้ครับ ระบบก็กำลังสื่อสารกันอยู่ ระหว่างที่เลี้ยวมันจะมีน้ำหนักมากนะครับ มันก็เหมือนเราเลี้ยวแบบไม่มี power ครับ ระหว่างนี้ก็รอนะครับ รอให้เครื่องสื่อสารกัน ครับ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับ โอเคปึ๊บครับ จบขั้นตอนการเอ่อ setup นะครับ จากนั้นก็สตาร์ทเครื่องนะครับ ตอนนี้ก็ทดสอบดูนะครับ เลี้ยวซ้ายเบาๆครับ เลี้ยวขวาเอานิ้วควงเล่นเลยก็ได้ครับ ครับ ควงเล่นเบาๆครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ โดยใช้ Scanner นะครับ